เวลาผ่านไปความคิดและค่านิยมในศิลปะก็จะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยและสังคมเสมอ คลิปนี้ผมจะเปรียบเทียบระหว่างยุโรปในอดีตก่อนหน้าคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และระยะหลังคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เพื่อแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความคิดและค่านิยมในศิลปะของชาวยุโรปในยุคสมัยที่แตกต่างกัน ในยุโรปก่อนหน้าคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นั้น ค่านิยมในการวาดภาพต้องแสดงถึงความสวยงามและก็ความสูงส่ง บรรดาศิลปินต่างมุ่งสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาให้เห็นคุณค่าแสดงความหมายและความสำคัญในสิ่งที่สร้างสรรค์ที่ดีที่สุด ต่างมีอุปาทานยึดมั่นถือมั่นกันแบบนี้มานานเป็นร้อยปีได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนสำคัญในสังคมศักดินาของฝรั่ง เช่นกษัตริย์ขุนนางและพระในคริสตศาสนา ซึ่งพวกเขามีอำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองการทหารและการศาสนา พวกเขาเป็นผู้จ้างจิตรกรให้วาดภาพ เพื่อแสดงถึงบารมีบันทึกวีรกรรมและความสำคัญของชนชั้นสูงในยุคสมัยนั้นนะครับ ผลงานจิตรกรรมและก็งานศิลปะในยุคนี้จะเปรียบเสมือนประหนึ่งว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสนวิเศษอย่างยิ่ง ทั้งนี้เหตุการณ์ที่ส่งผลต่อความคิดและค่านิยมในศิลปะในยุโรปในสมัยนั้นเป็นไปด้วยปัจจัยหลายหลายปัจจัย อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น กลุ่มผู้บริโภคที่สำคัญในสังคมศักดินาของฝรั่งที่ส่วนใหญ่ประกอบด้วยกษัตริย์ขุนนางและพระในคริสตศาสนา และพวกพ่อค้าข้าบดี ซึ่งพวกเขามีอิทธิพลและอำนาจในด้านต่างๆ แล้วยังเป็นผู้กำหนดทิศทางของศิลปะและก็งานจิตรกรรมด้วยนะครับ วัตถุประสงค์หลักในการสนับสนุนศิลปะในยุคนี้ก็คือการแสดงอำนาจบารมีและบันทึกวีรกรรมของชนชั้นสูงรวมทั้งการแสดงความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อในศรัทธาต่อคริสตศาสนา เมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในการวาดภาพ ยุคนี้ศิลปินมุ่งสร้างสรรค์ผลงานที่เน้นชีวิตของประชาชนทั่วไป ผ่านการวาดภาพกรรมกรที่แสดงถึงความเป็นจริง เป็นสถานการณ์ที่ปรากฏในวิถีชีวิตประจำวันนะครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เนื่องจากมันสะท้อนความคิดและค่านิยมในการสื่อถึงศิลปะและก็ความสวยงาม จิตรกรพวกสัจจนิยมและธรรมชาตินิยมนี้ให้ความสำคัญกับความเป็นจริงของภาพที่พวกเขาวาด ไม่จำเป็นต้องทำให้ภาพดูสวยงามแบบที่ยึดถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณหรือก่อนหน้านั้น และพวกเขามักจะวาดภาพของคนที่แสดงอากัปกิริยาพื้นๆ ประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นคนจริงๆที่นั่งคุดคู้บางก็อ้าปากหาหวอ หรืออาจจะมีกริยาแสดงความไม่งามตามสภาพแวดล้อม นี่คือชีวิตจริงที่ไม่เสแสร้งแกล้งแสดง มีการวาดภาพเพื่อบันทึกความประทับใจในสถานการณ์และก็สภาพแวดล้อมในท้องถิ่นต่างๆ ภาพวาดในยุคนี้มักจะถูกพิจารณาว่าเป็นการสื่อถึงความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา อีกทั้งในยุคนี้ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการวาดภาพ เรียกผลงานศิลปะอย่างนี้ว่าเรียลิซึมและแบบความประทับใจ Impressionism หรือในยุคถัดมาก็คือ Post Impressionism ซึ่งมีการละเลยกฎระเบียบและก็มุ่งเน้นไปที่ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสร้างความหลากหลายในผลงานจิตรกรรม ศิลปะในยุคนี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่มีความแปลกใหม่ และเป็นที่เป็นต้นตำรับที่ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในการวาดภาพและความคิดในศิลปะได้แก่โคลสโมเน่จิตรกรเครางามกบฏผู้บุกเบิก เอ็ดดูอาร์ดมาเน่ จิตรกรขบฏผู้ท้าทาย พ่อเซซานจิตรกรเจ้าปัญญา พอลโกแกง จิตรกรผู้ยนยินเสียงแห่งสีสันและก็วินเซนต์ฟานโกะ จิตรกรวิปลาสผู้อาจหาญ ที่มีส่วนสำคัญในการปฏิวัติวงการศิลปะพวกเขามีผลงานที่มีลักษณะการวาดภาพแปลกใหม่และเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในสไตล์และก็รูปแบบของศิลปะ แต่ศิลปะที่มีค่านิยมแบบเรียลิซึมและก็อิมเพรสชันนิซึมนี้คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับมีความอคติไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงในการวาดรูปที่มาพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงในสังคมพวกเขามองว่าศิลปินเหล่านี้คือผู้นอกรีตผู้กบฏและวิปลาสคลาดเคลื่อนทางศิลปะที่ผิดออกไปจากกระแสครรลองคลองธรรมหรือค่านิยมโบราณของศิลปะแบบเดิมที่ยึดถือกันมานาน ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ชัดเจนอย่างยิ่งที่บอกกับพวกเราว่าค่านิยมในศิลปะและก็ความคิดในสังคมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามยุคสมัยและสถานการณ์ทางสังคม เวลาผ่านไป โคลสโมเน่ เอ็ดดูอาร์ดมาเน่ พอลเซซาน พอลโกแกง และก็วินเซนต์ฟานโกะ จิตรกรที่ผมเอ่ยนามมานี้ทุกคนล้วนได้รับการยกย่องว่าเป็นจิตรกรคนสำคัญของโลกพวกเขาคือผู้มาก่อนกาลคือนักปฏิวัติคือผู้บุกเบิกสร้างทฤษฎีใหม่ๆให้กับวงการศิลปะ ในท้ายที่สุดแล้วเราสามารถรับรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในความคิดและค่านิยมในศิลปะเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาการของศิลปะและสังคมในยุคต่างๆของประวัติศาสตร์การเปรียบเทียบระหว่างยุโรปในอดีตและในปัจจุบันจะช่วยเราเห็นภาพรวมของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสิ่งนี้ส่งผลต่อวัฒนธรรมในทุกยุคทุกสมัย ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างชัดเจน เวลาเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยน อะไรอะไรก็เปลี่ยนนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมบ้างนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ